ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มนะครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดเลยครับ มื้อนี้ผมก็ได้งัวแม่ลูกงามๆมาฝากครับลูกแม่ด้วยครับเด้องัวลูกแรกนะครับ งัวไทยกลางอยู่แล้วก็ถือว่าน้อยครับลูกแรกเลยสดๆครับเบิ่งลูกงามครับ ความสูง125บวกลบครับนี่ งัวไทยมีบือมีลุงนะครับไทยกลาง เปิดราคาไปถึงๆครับนี่ลูกก็4-5 เดือนแล้วครับ 15,000เด้อครับนี่พร้อมส่งให้ที่ตัวอีสานนะครับ เนี่ยครับ ไกลๆใช่แดนนี่แทบสิบ่เหลือได้เด้อครับพอผมส่งฟรีเป็นใกล้ๆก็ถือว่าเหลือแน่ครับผม พอได้ใส่ได้กินครับ เนี่ย หูดีจับได้ใบใดนะพี่น้องรับประกันแข้งขาขาทกขาถอน รับประกันเดือนหนึ่งเลยครับนี่เบิ่ง น้ำใจน้ำลางมีบือมีเรื่องนะครับเล็บดีทั้งโกหน้าโกหลังครับพี่น้อง ครับเบิ่งเลยครับ นี่โอ้โหครับ นี่เบิ้งลูกสาวครับลูกสาวน่ารักดีครับเอาไปเลี้ยงไปเก็บครับพี่น้อง โทรมาเลยผมส่งให้เลยครับนี่ นี่งามๆนี่เบิ้งนะ มันหูครับหูทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ นี่ ครับอาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยผมบ่ได้ใส่ไม้เด้อครับพี่น้อง ผมบ่ได้ใส่ไม้ นั่นละครับผม คือไทยธรรมชาติครับ 15,000ครับส่งให้พี่สาวอีสานครับ ครับ มาเบิ้ง คมที่สองครับผมครับ ปลูกไว้คนละหมองแล้วพี่น้องแล้ว นี่เบิ้งแม่แยกลูกยังนะครับนี่ผมจะลดราคาพิเศษนะครับนี่ความสูง140บวกไปหา145ครับ หัวลุ้นธรรมชาติเรื่องครับนี่ นี่เบิ้งเลยครับลูกแรกเด้อครับนมไข่ๆกัดๆนี่ กินหญ้ามันเคลื่อนห้องบัดเคลื่อนครับ รถ 14,500ครับพี่น้องนี่นมไข่ๆขัดได้เครื่องดำเครื่องบดนะครับหัวลุ้นธรรมชาติ ครับบ่ได้เสริมเติมแต่งหยังได้อครับ นี่เบิ่งเลยครับงามๆครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับเชี่ยงครับ กินหญ้าดีดีพี่น้อง 14,500ครับ โทรมาครับ นั่นละมักตัวใดคือจะเอาเหมาบดก็ได้มาเบิ่งแม่ลูกครับบัด แม่ลูกนี่ก็ที่เด็ดเด้อครับเขาขายตามภาษาเบิ่งลูกสาวครับลูกสาว4-5 เดือนนะครับ ลูกสาว KF68 ครับเบิ่งเลยครับหนาปึ๊กครับ ลูกงามครับแม่กับโพนอ่างลางแดงเข้มเด้อครับ สิเปิดราคาถูกๆเด้อพี่น้อง เขาสิว่าไปตามตำหนินะครับ ลูกตัวที่สองครับลูกตัวที่สามต่อไปแม่ก็ว่าทับมาแล้วดิครับเจ้าของเก่า เปิดราคาไว้ 20,500ครับพี่น้องนี่เบิ่งเลยปกติที่งัวสิ25,000กันบ่มีตำหนิเด้อ นี่สิบอกตำหนิ นี่เบิ่งอยู่ข้างๆนี่รอช่วงฟ้าช่วงหยังนี่ก็มีตุ่มจักน้อยหนึ่ง 3-4 ตุ่ม5 ตุ่มครับ ครับนมดำเครื่องดำเครื่องบดครับ ครับนั่นละเบิ่งเลยแข้งขาดีเล็บดีรับประกันตรงสอน หางก็สิเป็นหางขาวหางแซมก็ยังชาโลเล่เด้อครับนี่แหละบ่ไปหยังครับเลี้ยงเอาลูกมัน เอาตีราคาเนี่ยราคาให้ผู้รับได้เด้อครับกันรับได้ยังเอากัน ครับนั่นละ25,500ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับแฟนครับขาประจำเป็นตะเลี้ยงครับครูนี่เบิ่งตะลูกมันเหลือกินแล้วครับ ตะลูกมันมาถามแยกหมื่นกว่าบาทนี่ครับบ่แยกครับมันไปนำกันครับมันกินนมนมดีดีครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ นั่นล่ะ25,000ครับพี่น้องโทรมาเลยผมส่งให้เลยด่วนๆเลยครับนี่ ในเครื่องดำเครื่องบดความสูงแม่นี่135ไปหา140เด้อครับ เป็นงัวอ่างหลางงัวโพนงัวดูหมูครับงัวจ้อยบ่เป็นครับพี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ ลูกตัวที่สองลูกตัวที่สามต่อไปมีรุ่นนะครับให้ไปรุ่นเอาครับ ครับผมกติว่าไทยด่วนครับมื้อนี้ขอจบคลิปไปซ้ำเนี่ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ